อยากหน้าผากนูนสวย โหงวเฮ้งดีต้องทำยังไง เดี๋ยวลองมาฟังกันค่ะ หน้าผากสวยเป็นยังไงนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะได้หน้าผากที่ดูนูน ดูเรียบ ดูสวยเหมือนดาราหลายๆท่านใช่ไหมคะ แต่มีปัญหาว่ากลายเป็นหน้าผากแบนแล้วก็ดูไม่เรียบ หรือบางคนเนี่ยดูเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนกระดูกไม่เรียบอีกต่างหาก สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เกิดจาก 1 คือเราเกิดมาพร้อมโครงกระดูกแล้วก็รูปหน้าที่เป็นแบบนั้นค่ะ ทำให้บางคนเนี่ยดูหน้าผากแบนนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยหน้าผากอาจจะดูนูนสวยค่ะ แต่พออายุเยอะขึ้นเนี่ยกลายเป็นหน้าผากเริ่มแบนแล้วก็ไม่สวยเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็เกิดมาจากการที่เมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ผิวเราก็จะบางลงค่ะ แล้วชั้นไขมันที่บริเวณหน้าผากเนี่ยก็จะค่อยๆลดน้อยหายไปด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ กระดูกของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนเหมือนกันค่ะ พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ กระดูกของเราเนี่ยมันก็จะทรุดแล้วก็ยุบลงไปด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าผากไม่เรียบเนียนสวยเหมือนเดิมค่ะ โดยหน้าผากที่ผู้หญิงต้องการนะคะ มักจะเป็นหน้าผากที่ดูโหนกนูนแล้วก็เรียบเนียนค่ะ ส่วนหน้าผากของผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นหน้าผากที่มีลักษณะแบนค่ะ จะไม่ได้โหนกนูนเหมือนผู้หญิงนะคะหน้าผากผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่กว้างหน่อยแต่ว่าแบน แต่ในความแบนต้องไม่ได้เป็นลักษณะของตะปุ่มตะป่ำหรือว่ายุบหายไปเลย เพราะหน้าผากที่ยุบหายไปเลยมันก็จะดูมีอายุแล้วก็ดูไม่สวยเช่นกันค่ะ วิธีการทำให้หน้าผากดูสวยโหนกนูนเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ หมอก็จะขอแบ่งเป็น2วิธีค่ะ คือวิธีแรกเป็นวิธีที่ไม่ใช้การผ่าตัด ส่วนวิธีที่2เนี่ยก็จะเป็นวิธีของการผ่าตัดนะคะ ซึ่งวิธีผ่าตัดเนี่ยก็สามารถจะทำได้เช่นการผ่าแล้วก็เสริมเป็นแผ่นซิลิโคนเข้าไปค่ะ แต่เนื่องจากว่าหมอเนี่ยเป็นหมอทางด้านผิวหนังและความงามนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาพูดเรื่องของการทำให้หน้าผากดูสวยโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดหรือมีแผลกันค่ะ การทำให้หน้าผากเนี่ยดูเรียบเนียนนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราสามารถจะใช้ตัวของโบทูลินุมท็อกซินได้ค่ะ เพราะว่าหน้าผากหลายคนนะคะที่ดูไม่เรียบเนียนเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีริ้วรอยที่เกิดจากการขยับของกล้ามเนื้อ จากการที่เราไม่ว่าจะเป็นการเลิกหน้าผากหรือว่าขมวดคิ้ว เวลาทำไปเรื่อยๆ แล้วก็อายุของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดริ้วรอยถาวร แล้วก็ดูไม่เรียบเนียนได้ การฉีดตัวของโบทูลินุมท็อกซินเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราขยับน้อยลง แล้วก็ทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันดูน้อยลงด้วยค่ะ ส่วนในคนที่หน้าผากแบนจริงๆนะคะ จากการที่ชั้นไขมันมันบางลง แล้วก็กระดูกเนี่ยยุบตัวลง เราสามารถจะใช้วิธีแก้โดยการฉีดสารเติมเต็มหรือที่เรียกว่าฟิลเลอร์เข้าไปได้ค่ะ โดยสารเติมเต็มนะคะก็จะมีหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่น การฉีดไขมันเนี่ยก็เป็นการฉีดสารเติมเต็มชนิดหนึ่งค่ะ โดยเอาไขมันของตัวเราเองนะคะ มาฉีดเข้าไปเพื่อจะให้ตัวของไขมันเนี่ยทำให้เกิดปริมาตรแล้วก็ทำให้หน้าผากดูโหนกนูนขึ้น ข้อดีของการฉีดไขมันนะคะ ก็คือเมื่อไขมันติดแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไปนานค่ะ แล้วก็ค่อยๆยุบหายไปตามอายุของเรานั่นเองค่ะ ส่วนการฉีดฟิลเลอร์ที่เป็นกลุ่มของสารสังเคราะห์นะคะ หมอก็แนะนำว่าควรจะฉีดตัวที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ เรียกว่า hyaluronic acid นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวของ hyaluronic acid filler นะคะ ก็จะเป็นฟิลเลอร์เพียงชนิดเดียวที่เป็นสารสังเคราะห์แล้วก็ผ่านอย.ของประเทศไทยค่ะ การฉีดฟิลเลอร์ให้สวยนะคะสำหรับหน้าผากเนี่ยจริงๆเราไม่ยากเลยค่ะสำหรับหมอหมอคิดว่าการฉีดหน้าผากให้สวยคืออย่าฉีดเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าเจอคนไข้หลายๆคนเลยนะคะ ไปฉีดฟิลเลอร์มา แล้วมันไม่รับกับใบหน้าบริเวณครึ่งล่างค่ะ หรือที่หมอเรียกว่าฉีดหน้าผากจนดูเกินหน้าเกินตานะคะ หน้าผากเนี่ยมันดูนูนออกมามาก ในขณะที่มันไม่ได้รับกับบริเวณของเบ้าตาเราหรือว่าแก้มเราบริเวณด้านล่างเลย เพราะฉะนั้นการฉีดให้สวยเนี่ยคือการฉีดพอประมาณค่ะ หมอจะให้ดูตัวอย่างค่ะสำหรับเคสแรกนะคะ เป็นผู้หญิงที่อายุไม่เยอะมากค่ะ แต่หน้าผากเขาเนี่ยอาจจะดูไม่ได้โหนกนูนมากนะคะ การเติมฟิลเลอร์เข้าไปปริมาณไม่มาก เช่นประมาณ 1-2 ซีซีเนี่ย ก็สามารถจะปรับรูปหน้าผากของเขาให้ดูเรียบเนียน แล้วก็ดูสวยเป็นธรรมชาติได้ โดยที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องฉีดจนเยอะออกมาจนมันยื่น แล้วก็ทำให้ไม่รับกับใบหน้าค่ะ ส่วนเคสที่2ค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะขึ้นมานะคะ อยู่ที่ 40 กว่าปีค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าหน้าผากเนี่ยจะแบนไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อาจจะเห็นตุ่มของกระดูกที่ดูนูนขึ้นมาได้จากการที่บางบริเวณไขมันมันหายไปค่ะ การเติมฟิลเลอร์นะคะ ในบางเคสเนี่ยคนไข้ไม่ได้ต้องการจะดูเปลี่ยนเยอะ หรือว่าหน้าผากดูโหนกนูนผิดปกติจากเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นการเติมเข้าไปในเคสแบบนี้อาจจะใช้ประมาณ 2 ซีซี ก็สามารถจะทำให้หน้าผากของคนไข้เนี่ยดูเรียบเนียนขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้แก้ปัญหาของเขาทั้งหมด 100% แต่ก็จะสังเกตได้ว่าร่องหรือว่าความยุบที่มันดูเยอะเนี่ยมันก็สามารถจะดีขึ้นได้
ในอีกเคสหนึ่งนะคะ ถ้าดูหน้าผากจากด้านข้าง จะดูยุบหายไปเยอะ ซึ่งเจอได้ในผู้หญิงที่หน้าผากแบนอยู่แล้ว แล้วก็อายุเพิ่มมากขึ้นค่ะ หรือในอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม transgender หรือสตรีข้ามเพศ ซึ่งมีโครงหน้ากระดูกหน้าผากที่เหมือนกับผู้ชาย คือยุบแล้วก็แบน เมื่อเราเติมฟิลเลอร์เข้าไป หน้าผากก็จะดูเป็นทรงสวย โหนกนูน ได้ลักษณะหน้าผากของผู้หญิง แล้วก็ดูเรียบเนียนสวยขึ้นมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายแท้นะคะ หน้าผากโหนกนูนเกินไปก็จะดูแปลกแล้วก็สาวเกินไปค่ะ
นอกจากการฉีดปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะคะ การฉีดฟิลเลอร์บริเวณหน้าผากเนี่ย เราต้องเลือกเนื้อฟิลเลอร์ให้เหมาะสม แล้วก็ฉีดให้ถูกชั้นด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเวลาฉีดหน้าผากนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าฉีดแล้วกลายเป็นกดแล้วกลายเป็นบุ๋มลงไป หรือฉีดแล้วทำให้เห็นเป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำ เนื่องจากการเลือกเนื้อฟิลเลอร์ที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้กลายเป็นก้อนแล้วก็เกลี่ยแล้วไม่เรียบเนียนก็ได้ค่ะ หรือการฉีดที่ไม่ถูกชั้นนะคะ เช่นฉีดตื้นเกินเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าฟิลเลอร์เนี่ยจะดูไม่เรียบค่ะ ดังนั้นเทคนิคการฉีดบริเวณหน้าผากนะคะ เราจะฉีดชั้นลึกค่ะ โดยฉีดชั้นเหนือเยื่อหุ้มกระดูกค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นที่เหมาะสม แล้วทำให้เกลี่ยฟิลเลอร์ได้เรียบเนียน แล้วโอกาสการเกิดรอยบุ๋มเนี่ยจะเกิดน้อยที่สุดค่ะ ถ้าเราฉีดในชั้นนี้ และเทคนิคการฉีดอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการฉีดอย่างปลอดภัยค่ะ เนื่องจากบริเวณหน้าผากเนี่ยก็จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะนะคะ การฉีดที่ปลอดภัยแล้วก็ฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะ โดยเราจะเลือกใช้เข็มปลายทู่ที่เรียกว่าเข็มแคนูล่าในการฉีดหน้าผากนะคะ เพื่อให้การฉีดเนี่ยปลอดภัยแล้วก็โอกาสที่จะฉีดเข้าเส้นเลือดน้อยลงค่ะ การเลือกเนื้อฟิลเลอร์ก็สำคัญค่ะ การเลือกเนื้อฟิลเลอร์ที่ฉีดหน้าผากนะคะ ต้องเป็นฟิลเลอร์ที่เนื้อแข็งพอประมาณ แต่ว่ายังเกลี่ยง่าย เพื่อให้เวลาฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยหน้าผากยังดูพุ่งโหนกนูน แต่ว่าเกลี่ยแล้วดูเรียบค่ะ โดยสรุปนะคะ การฉีดฟิลเลอร์หน้าผากให้สวยสำหรับหมอเนี่ย อันแรกอันดับหนึ่งเลย คือเรื่องของการฉีดในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ไม่เยอะจนเกินไป อย่างที่2นะคะ การเลือกเนื้อฟิลเลอร์เนี่ยต้องเหมาะสมสำหรับใช้ฉีดหน้าผาก และอย่างที่3ค่ะ ต้องคำนึงถึงเทคนิคการฉีดที่ถูกต้องและปลอดภัยค่ะ